นะคะพี่นกก็อยู่ในร้านขายยาร้านห้องยานะคะสาขาในบ้านเกาะจริงๆเนี่ยร้านยาเนี้ยจะมีอยู่2สาขาอยู่ที่ตลาดสำเพ็งแล้วก็สาขาในบ้านเกาะ ทำไมวันนี้ถึงมาที่ร้านยาเพราะว่าวันนี้พี่นกกำลังจะกลับอิตาลีใช่ไหมแล้วก็ จะมาซื้อยาให้ตัวเองแหละเพราะว่ามียาบางตัวนะคะในยุโรปเนี่ยซื้อยากมากแล้วก็ไม่ได้ขายแบบโดยเภสัชกรได้ง่ายๆก็คือต้องมีใบ prescript จากคุณหมอ <laughs> ตอนนี้มีตัวประกอบนะ <laughs> ตัวประกอบเล็กน้อยพอดีว่าเด็กๆเด็กๆอยู่แถวนี้
อันนี้ไลฟ์หรือไม่ไลฟ์
มากินขนมเป็นเพื่อนนะคะ
ใช่
เดี๋ยวนะ พี่นกขอไม้ได้ไหมคะ อ่ะ อุ๊ยกินขนมอร่อยจังเลยเนี่ย เดี๋ยวพี่นกขอพูดก่อนนะคะ โอเค ก็พอดีว่าพี่นกกำลังจะกลับอิตาลีแล้วก็ เลยมาซื้อยาบางตัวที่เราพูดแบบสไตล์ว่าเราเองก็ไม่ได้มีความรู้ทางด้านยาใช่ไหมก็พูดแบบสไตล์ชาวบ้านว่าเอ้ยเวลานั้นเป็นอะไรก็อยากจะได้ยาที่มันแบบว่า ไม่ต้องไปร้านยาคือเราอะสไตล์คนไทยเนาะเหมือนกับว่าป่วยเป็นอะไรก็วิ่งมาที่ร้านขายยาคราวนี้เนี่ย ที่ยุโรปอะค่ะแล้วก็พี่นกเชื่อว่าทางฝั่งอเมริกาหรือว่าฝั่งออสเตรเลียก็จะคล้ายกันคือร้านยาเนี่ยมันไม่ได้ขายได้ง่ายๆแล้วก็ระบบจ่ายยาที่นู่นเนี่ยก็คือว่าร้านยากับโรงพยาบาลเนี่ยก็คือแยกกันเลยทุกครั้งที่เราไม่สบายเราไปหาหมอ น้อยครั้งมากที่จะได้ยาจากหมอโดยตรงคือหมอเขาก็จะต้องเขียนเป็น prescript อะไปให้ซื้อยา อ๋อถือไม้ให้พี่เหรอครับ ก็คือว่า คุณหมอเนี่ยต้องให้เป็นใบสั่งยานะคะไปซื้อที่ pharmacy อยู่แล้วคราวนี้เนี่ยมันก็มียาบางตัวที่พี่นกอ่ะกลับมาเมืองไทยแล้วรู้สึกว่าอยากจะซื้อกลับไปแต่คราวนี้วันนี้ก็เลยมาที่ร้านห้องยาเนี้ยค่ะเพื่อที่จะคุยกับเภสัชด้วยแล้วก็แทนที่จะซื้อไปโดยเหมือนกับว่าคิดเอาเองอะไรเงี้ยก็อยากจะลองคุยกับเภสัชก่อนแล้วก็ที่ร้านห้องยานะคะเขามีเภสัชให้คำปรึกษาอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนขายยาอยู่ที่นี่ด้วยพี่นกก็เลยคิดว่าวันนี้ขอรบกวนเวลาคุณหนุ่ยเพื่อมาปรึกษาว่ายาที่พี่นกเคยคิดไว้ว่าอยากจะซื้อไปเอาไปใช้ที่อิตาลีเนี่ย มันเป็นอะไรมากไหมในการที่ซื้อไว้เองแล้วก็เลย list มาเป็นหัวข้อค่ะว่า สำหรับใครที่ต้องการย้ายไปอยู่ต่างประเทศหรือ มี2กรณีคือย้ายไปอยู่นานๆนะคะกับไปเที่ยว holiday มันมียาตัวไหนบ้างที่ เราควรจะเตรียมไป ที่พูดว่าควรจะเตรียมเนี่ยพี่พูดในมุมของคนซื้อยานะ แบบว่าไม่รู้ว่าเภสัชเนี่ยคิดยังไง แต่พี่นกมองว่าบางทีมันซื้อยายากอ่ะแล้วร้านขายยาที่เมืองนอกอะค่ะ ร้านขายยาที่เมืองนอกอะคือมันปิดเสาร์อาทิตย์ มันปิดเสาร์อาทิตย์ เพราะฉะนั้นบางทีเราเป็นอะไรขึ้นมาช่วงวันอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะไม่มียา พี่นกมีหัวข้อยาที่ list มา แล้วก็วันนี้จะมาถามคุณหนุ่ยเภสัชที่ร้านห้องยานะคะว่า list พวกนี้มันเป็นอะไรไหมถ้าเราซื้อไปสะสมเก็บไว้หรือว่าซื้อไปเผื่อ กรณีนี้คือเหมือนกับว่าเผื่อแทนที่เราจะต้องไปร้านขายยาในเมืองนอกอะค่ะ มีติดตัวไว้ได้ไหมประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
โอเคก็วันนี้ละค่ะ ยาที่พี่นกมาถามคุณหนุ่ยเนี่ยเพราะว่าเป็นยาที่พี่นกเองอ่ะอยากจะซื้อไปก็คืออย่างเช่น แอสไพรินพารา
อืม
แล้วก็ยาอักเสบที่วันนี้อยากถามคุณหนุ่ยเพราะว่า คนไทยอะเนาะคุณหนุ่ย
อืม
อะไรก็อยากเสพเดี๋ยวเจ็บคอนู่นนี่นั่น
อืม อืม ใช่
คือเรารู้สึกว่าการจ่ายยาอักเสบที่เมืองไทยมันง่ายมาก เพราะว่าคุณสามารถซื้อได้ที่ร้านขายยา แต่ที่นู่นยาอักเสบถือว่าเป็นยาที่ค่อนข้างซีเรียสคือคุณหมอจะเป็นคนจ่ายยาเท่านั้นในกรณีที่จำเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลานั้นพี่นกเองก็ยังติดนิสัยคนไทยว่าเวลานั้นแบบฉันอยากจะได้ยาอักเสบเหลือเกินรู้สึกยาตัวอื่นมันเหมือนไม่ช่วยอาจจะคิดไปเองไง
อืม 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 อ่า
เลยอยากถามคุณหนุ่ยอะว่า ทำไมยาสามัญประจำบ้านของฝรั่งอะเขาถึงมีแต่แอสไพรินกับยาพารา
อืม
มันเพียงพอแล้วเหรอแล้วทำไมถึงเขาไม่ต้องการยาอักเสบ
อืม
อืม
คือจริงๆแล้วอยากจะบอกนะคะว่าพฤติกรรมการจ่ายยาของต่างประเทศ ระเบียบของเขาอะถูกต้องแล้วถ้าตามกฎเกณฑ์จริงๆมันต้องเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่ายาสามัญประจำบ้านก็คือเป็นยาที่ไม่ใช่ยาอันตรายที่เราสามารถดูแล ตัวเราเองคนในครอบครัวได้ใน step หนึ่งนะคะถ้ามีอะไรที่มากเหนือไปกว่านั้นที่เกิดความรุนแรงมากไปกว่านั้นคุณจะต้องได้รับ การวินิจฉัยจากแพทย์โดยหรือเภสัชกรก่อนว่าคุณสามารถได้รับยาอื่นๆเพิ่มขึ้นตามอาการนั้นหรือเปล่านะคะนั่นถูกแล้ว
อ่า
นะทำไมถึงไม่มียา
ทำไมไม่มียาอักเสบ
ที่ อักเสบหรือยาถ้าทางการแพทย์เราจะเรียกว่ายาฆ่าเชื้อเนาะเพราะว่ามันเกิดการดื้อยาได้การดื้อยานี่นะคะมันเป็นเรื่องสำคัญมากถ้าทางการแพทย์นะคะเพราะว่าถ้าสมมติคนคนหนึ่งทำให้เชื้อตัวนี้มันดื้อยามันสามารถทำให้การดื้อยานี้ส่งต่อไปหาคนอื่นๆได้ด้วยโดยในที่สุดแล้วนะคะยาตัวนั้นจะไม่สามารถฆ่าเชื้อนั้นๆได้เลยเพราะฉะนั้นเวลาเราเกิด
อืม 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 อ๋อ
กรณีที่ร้ายแรงที่จำเป็นต้องฆ่าเชื้อตัวนั้นจริงๆอ่ะเราจะลำบากกันทั้งหมดเพราะฉะนั้นทำไมเราทางการแพทย์ถึงบอกว่าพยายามอย่าใช้ยาพร่ำเพรื่อนะยาจะ
อ่า อ่าฮะ
เชื้อจะดื้อยาอันนี้คือเหตุผลนะคะว่าไม่ได้ดื้อเฉพาะคุณ
เออ
A คุณ B หรือคุณ C แต่ถ้าสมมติว่าเชื้อตัวนั้นมันถูกทำให้ดื้อยาโดยบ่อยๆแข็งแรงขึ้นมันสตรองขึ้นมันจะทำให้ทุกคนนะใช้มันไม่ได้ผลแล้ว
แข็งแรงขึ้น อ่าโอเค
นั่นแหละเพราะนั้นน่ะทำไมเขาถึงบอกว่าเมื่อมีการผิดปกติในร่างกายคุณต้องเข้าพบแพทย์เพื่อให้แพทย์วินิจฉัยว่าคุณจำเป็นต้องได้รับยาฆ่าเชื้อไหมอืม
งั้นแสดงว่าอย่างตอนนี้พี่นกอยากจะได้ยาอักเสบกลับไป
อืม อืม อ่า เพราะฉะนั้นยาทุกตัวที่ขึ้นชื่อว่ายาอันตรายนะคะควรที่จะถูกวินิจฉัยเป็นครั้งครั้งในการ
อ๋อ
เกิดการเจ็บป่วยเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการ
งั้น งั้น อ่า
ตุนยาต่างๆเนี่ยหนึ่งก็คือเภสัชกรแนะนำก็คือว่าจะเป็นยาสามัญประจำบ้าน
อืม
ที่ปลอดภัยนะคะอือฮึ
งั้นแสดงว่าแทนที่พี่นกจะซื้อยาอักเสบกลับไป
อืม
งั้นถามได้ไหมว่า
อืม
สมมุติอยู่ดีๆเป็นสิวขึ้นมาเงี้ย
อืมอ่าฮะ
จริงๆอ่ะมันไม่ได้ว่าเจ็บคอเลยนะบางทีอยากกินยาอักเสบรู้สึกว่ามันเป็นสิวแล้วสิวมันคือสิวอักเสบเราคิดแบบสไตล์ชาวบ้านว่า
อ่า อ่า
เฮ้ยมันก็ต้องแก้ยาอักเสบปะวะอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วมันมียาตัวอื่นที่มันแบบว่าเจาะจงไปด้านสิวไหมแทนที่เราจะไปกินยาอักเสบพร่ำเพรื่ออย่างเงี้ย
อืม
ใช้เป็นยาทาหรือยากินแทนซึ่งมันสามารถเก็บไว้ได้อะไรเงี้ยมีไหมคะ
อ่า มีค่ะเป็นลักษณะของครีมของอะไรต่างๆนะคะโดยทั้งนี้ทั้งนั้นลักษณะของสิวแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกนะบางคนเป็นสิวเพราะฮอร์โมนเป็นคนเป็นสิวเพราะคือปกติหรือทำความสะอาดไม่สะอาดอะไรเงี้ยเราต้องมาดูกันก่อนสิวผดสิวอักเสบเงี้ยต่างกันอีกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องเกิดจากการวิเคราะห์ก่อนไม่ว่าจะเป็นแพทย์หรือเภสัชกรสามารถบอกได้ว่าคุณเหมาะกับยาตัวไหนยากินหรือยาทาแม้ขนาดเรื่องสิวแต่มันก็ไม่สิวนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะ
อ่า เออ เออ อืม อืม เออ อ่า
เราจำเป็นจะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นคน
โอเค
เลือกให้
งั้นวันนี้แทนที่พี่นกจะเอายาเสพกลับไปเดี๋ยว่ขอให้คุณหนุ่ยเนี่ย
<laughs> อ่าใช อ่าฮะ
จัดยาที่ไม่ใช่เป็นยาอักเสบแบบนั้นแต่เป็นยาที่เฉพาะจุด
อันตรายอ่า อ่า
มีใช่ไหมเห็นไหมถ้าไม่ได้มาที่ร้านถ้าไม่ได้มาคุยกับเภสัชกรจะไม่รู้แล้วก็จะซื้อยาแบบ
อ่าที่สามารถช่วยได้ ใช่ อืม
ภูมิปัญญาชาวบ้านไปว่าฉันเป็นสิวอักเสบฉันจะกินยาอักเสบเพราะฉะนั้นมาคุยกับเภสัชก่อนเขามียาเฉพาะจุดให้บางทียาบางตัวเราไม่รู้หรอกเพราะว่าเราไม่ใช่เภสัชแต่เขามี
อืม อ่าใช่ อือฮึ อือฮึ อืม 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 อ่า
อย่างเช่นวันนี้อย่าลืมนะ
อืม
ช่วยกู้หน้าเราด้วยใช่
<laughs>
เวลาเป็นสิวในต่างประเทศรู้สึกไร้ที่พึ่งนะคะไม่มีคลินิ้กหน้าใสแบบนี้บ่อยๆอ่ะคราวนี้เมื่อกี้พูดถึงฮอร์โมนพอดีเลยค่ะ
อ่า ได อ่า อ่าฮะ อ่าอ่า
มายาตัวที่2อันนี้เนี่ยเป็นตัวที่พี่นกคิดเผื่อแฟนๆในเพจนะคะพอดีว่าเกี่ยวกับยาคุมอันนี้มาเล่าให้ฟังก่อนคุณหนุ่ยที่นู่นเนี่ยยาคุมเนี่ยเราไปหาซื้อเองตามร้านขายยาไม่ได้เลย
อืม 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 อืม
เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ต้องการทานยาคุมจะต้องไปปรึกษาหมอสูตินรีเวชเพื่อให้เขาเนี่ยจ่ายยาให้แล้วค่อยมาซื้อที่ร้านขายยา
อืม อืม อืมอืม
คราวนี้พี่นกก็เลยอยากจะฝากแฟนๆในเพจค่ะ2อย่างคือกรณีที่คุณต้องการไปเที่ยวเป็นครั้งคราว
อืม อืม
ยาคุมที่คุณทานอยู่แล้วอะค่ะ
อืมอืม
ให้มาซื้อไปให้ครอบคลุมระยะเวลาที่ไปเที่ยว
อืม อืม
เพราะว่าคุณเอากล่องนั้นน่ะไปที่ร้านขายยาเขาก็ไม่ขายให้แล้วเผลอๆไม่มียาตัวเดียวกัน
อืม อืม อืมโอเค
แล้ว
อืม
ในเรื่องของ ยาคุมฉุกเฉินล่ะคุณหนุ่ย
อืม
คือในเมืองไทยเนี่ยหลายๆหลายๆเพจหลายๆกระทู้เนี่ยก็จะบอกว่ามันไม่ดีนะมันแรงมากกินแล้วแบบว่าจะทำลาย
อืม
มดลูกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ตามหลักของการคุมกำเนิดจริงๆแล้วอะค่ะ
อืม
มันเป็นแบบนั้นหรือเปล่าหรือว่าพอดีที่ถามเนี่ยเพราะว่า
อืม
พอดีที่ถามเนี่ยเป็นเพราะว่า กลายเป็นว่ายาคุมฉุกเฉินในต่างประเทศนะคะสามารถซื้อได้เลยโดยที่ไม่ต้องผ่านแพทย์
อืมอืม
เนี่ยมันกลายเป็นว่าเนื้อหาความซีเรียสอะพี่นกก็เลยมีความตั้งคำถามอะค่ะว่าอ้าวแสดงว่ายาคุมฉุกเฉินทำไมหาซื้อได้เลย
อืม อืมอืม
แต่มันก็ถูกต้องนะฉุกเฉินไงจะไปรอแพทย์มันก็ไม่ฉุกเฉินใช่ไหม
อืม อืมอืม
แล้วที่นู่นนัดแพทย์ยากไม่ใช่อยู่ดีเดินเข้าไปมันต้องนัด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหนุ่ยการที่เราแบบ อันนี้พูดจริงๆว่าในเรื่องของเพศสัมพันธ์นะคะเราโตๆกันแล้วบางทีเนี่ย
อืม
การที่เข้าไปซื้อยาคุมฉุกเฉิน อยากจะให้น้องๆหรือเพื่อนๆทุกคนน่ะมองว่าเป็นการเข้าไปซื้อยาเพื่อเป็นการรับผิดชอบต่อตัวเองไม่ใช่เป็นแบบว่าอายแล้วไม่กล้าเข้าไปอ่ะ
อืมใช่
อืม
คือจริงๆนะคะมันมีหลักการในการใช้ยาทุกตัวเป็นยาอันตรายเพราะฉะนั้นแล้วแต่ถ้าใช้ได้ถูกต้องมันก็ไม่อันตรายเนาะเพราะฉะนั้นอ่ะอย่างยกตัวอย่างเช่นยาคุมฉุกเฉินนะคะ แน่นอนมันคือฮอร์โมนขั้นสูง
อืม
เพราะฉะนั้นหลักการในการกินนะคะเภสัชกรหรือแพทย์จะบอกอยู่แล้วว่าเวลาคุณกินนะคะ ผลที่ตามมามันคืออะไรเช่นเวลาคุณกินแล้วรอบเดือนของคุณรอบนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมที่เคยเป็น
อือหือ อ่า
อาจจะมีเลือดออกกระปิดกระปอยเพราะนั้น เวลากินนะคะเราจะมี limit ว่าคุณสามารถใช้ได้นะคะแต่ไม่ควรเกิน2ครั้งต่อ 1เดือน
อืม อืม
นะคะ
ไม่ควรเกิน2 ครั้งต่อ1 เดือน
ใช่ ยาคุมฉุกเฉินมีอยู่2แบบนะก็คือแบบ 1เม็ดกับแบบ2เม็ดนะคะ
อืม อืม
ซึ่งแบบ1เม็ดนี้ก็คือกินเม็ดเดียวได้เลยก็คือมันสามารถภายใน72ชั่วโมงเนาะกินเม็ดเดียวนั้นได้เลยฮอร์โมนนี้ค่อนข้างสูงมากบางคนที่
อืม
รับสภาพไม่ได้ก็อาจจะมีการคลื่นไส้อาเจียนนะคะ
อ๋อโอเค
ถ้าคลื่นไส้อาเจียนภายใน2ชั่วโมงที่คุณกินยาเม็ดนั้นเข้าไปคุณต้องกินใหม่ นะคะเพราะว่าไม่มีประสิทธิผลละเพราะนั้นเราจึงเลี่ยงมาใช้ยาคุมแบบ2เม็ด
อืม อ่า
ฮอร์โมนจะหั่นครึ่งแบ่งออกมาเพราะนั้น1เม็ดแรกให้กินเร็วที่สุดหลังจากมีเพศสัมพันธ์เนาะแล้วเม็ดที่2ห่างจากเม็ดแรกประมาณ12ชั่วโมง
อ๋อโอเค
นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือภายใน72ชั่วโมงคุณต้องได้รับยานะเพราะนั้นอ่ะแต่คราวนี้ไอ้หนึ่งเพราะนั้นยาแบบนี้ไม่ว่าจะเป็น1เม็ดหรือ2เม็ดสามารถกินได้โดยที่เดือนนั้นห้ามเกิน2ครั้ง
ค่ะ สมมุติว่าเกิดการผิดพลาดทางการคุมกำเนิดหนึ่งครั้งแล้วเรามาซื้อยาคุมฉุกเฉินไปแล้ว
อืม
หลังจากนั้นสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้โดยที่ไม่ต้องป้องกัน อีกได้ไหม
หมายถึงว่ากินไปแล้วใช่ไหมคะ
สมมุติว่าพลาด
อ่า
อันนี้คุยกันแบบว่าตรงแบบว่าโอเค
พลาดแบบไหนพลาดแบบไหนก่อน
สมมุติว่าถุงยางแตก
อ่าอ่าอ่า
ถุงยางแตกพลาดมาซื้อยาคุมฉุกเฉิน
อืม อืมอืม
กินไปแล้ว
อืม
ถ้าจะมีเพศสัมพันธ์กันต่อ
อ่าก็ภายใน72ชั่วโมงนั้นยามันยังคงได้อยู่
อ๋อแสดงว่าหลังจาก 72ชั่วโมงไปแล้วก็ควรควบคุมกำเนิดโดยวิธีอื่นอยู่ดี
อ่า ใช่ ใช่ค่ะอ่าใช่อ่าฮะ
อ๋อ โอเค แล้วคนนี้เนี่ย ที่พี่นกอยู่ดีๆเอาหัวข้อนี้ขึ้นมาเพราะว่าพี่นกมองว่ามันมีประโยชน์มากสำหรับสาวๆที่กำลังจะไป holiday ต่างประเทศ
อืม
คือเพจของเราเนี่ยก็เป็นในเรื่องของการแบบไปเที่ยวเมืองนอกหรือว่ามีเดทอะไรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราพูดกันอย่างตรงไปตรงมาค่ะว่า
อืม อืม
ถ้าแฟนชวนไปเที่ยว เป็นการรับผิดชอบต่อตัวเองอย่างหนึ่งคือ อย่างน้อยรู้นะคะว่าอันเนี้ยสามารถมีขายได้ที่ร้านขายยาแล้วก็ไม่ต้องอายในการเข้าไปเพราะว่า มันเป็นการรับผิดชอบต่อตัวเองค่ะแล้วจริงๆเนี่ยที่พี่นกบอกว่าเอ้ยหรือควรจะซื้อไปจากเมืองไทยไหมอันนี้แบบไม่แน่ใจนะเพราะว่าบางทีอะถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์ผิดพลาดในวันอาทิตย์น่ะร้านขายยามันปิด
อือหือ อืม อืมอืม <laughs> ก็ติดไปได้นะคะอย่างน้อยสักหนึ่งกล่องอะไรเงี้ยสมมุตินะหรือไม่ก็ถุงยางอนามัยช่วยได้นะคะคือติด safe ได้หน่อยเออ
เออ อ่า คือเนี่ยถ้าเกิดแบบว่าถุงยางพังหรืออะไรเงี้ย
อ่า
แล้ววันอาทิตย์มันปิดอ่ะ
อ่าโอเคอ่าฮะ
อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอ่ะมันการที่พกไปมันไม่ได้ดูแบบไม่ได้ดูแย่หรอกมันเป็นการรับผิดชอบอย่างหนึ่งนะ
อ่าฮะ อือฮึ อืม
ไม่ได้มองว่าแบบว่าใครพกแบบนี้มันดูอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะมัวแต่ไปอายเรื่องแบบนั้นแล้วมันเกิดปัญหาอะไรกับตัวเองขึ้นมามันจะแก้ยากมาก
อืม อืม
นะคะแต่ว่าก็ควรจะป้องกันหรือคุมกำเนิดโดยวิธีอื่นด้วยเพราะว่าการมีเพศสัมพันธ์
ใช่
ด้วยถุงยางอนามัยอ่ะมันป้องกันได้หลายโรคมากกว่านี้ไม่ใช่เฉพาะการตั้งครรภ์โอเคคราวนี้กลับมาที่
อืม อ่ามันป้องกันโรคได้ด้วยใช่ ใช่ค่ะ อือฮึ
ยาท้องเสียคุณหนุ่ย
อืมใช่อ่าฮะ
ที่เมืองไทยเวลาท้องเสียเล็กๆน้อยๆที่เมืองไทยเวลาท้องเสียเล็กๆน้อยๆเนี่ยปกติเขาทานยาแบบว่ามาหาคุณหมอเลยไหมหรือว่ามีเบื้องต้นแบบดูแลตัวเองที่บ้านไหม
อ๋อได้เลยโอเค อ่า อ่า เท่าที่มีคนมาด้วยอาการท้องเสียเนาะก็จะมีตั้งแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นประมาณวันถึง2
เออมาหาค่ะ
วันแล้ว
อืม
แล้วก็ยังมีการถ่ายต่อเนื่องและมีการปวดท้องซ้ำอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
บางคนก็มาตั้งแต่วันแรกก็มีนะแต่มันเป็นส่วนน้อยมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยบางคนคิดว่าเดี๋ยวมันก็หายเองอะไรเงี้ยอือฮึ
อืม แล้วคิดยังไงกับเภสัชที่นู่นที่แบบว่าขายยายากมากนะเหมือนกับว่านี่ฉันมาซื้อยานะไม่ได้ขอฟรีแต่ขายยากมากคือแค่ไม่สบายแบบท้องเสียหรืออะไรเงี้ยเขาจะไล่ให้ไปกินโยเกิร์ตก่อน
อืม <laughs> เออ เออ อืม อืม อืม
ถ้าเธอกินโยเกิร์ตแล้วยังไม่หายพรุ่งนี้ค่อยกลับมาอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วก็ยาที่เขาให้มันไม่ได้เป็นยาเป็นเม็ดอะค่ะ
อืมอืม
มันเป็นเหมือนเป็นขวดเล็กๆขวดสไตล์เนี่ยประมาณนิ้วก้อยแล้วก็บนจุกขวดอะมันเหมือนเป็นแบคทีเรียที่เขย่าเขย่าแล้วก็กินเข้าไป
อืม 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 อืมแต่จริงๆทำหลักการจริงๆอ่ะถ้าไม่ได้กินยา
อืม อืม
เลยแล้วหายได้นี่ก็โอเคนะคะเพราะว่าถ้าจุดเริ่มต้นไม่ได้มันไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อเสมอไปไงในการท้องเสียอย่างเช่นถ้าสมมติว่ามาที่ร้านยาแล้วเราถามแล้วว่ามันไม่มีอาการเกี่ยวเนื่องของการติดเชื้อเลยเราก็จะจ่ายแค่คาร์บอน
อืม อ๋อ
เหมือนกันแต่เมืองไทยไม่ได้จ่ายโยเกิร์ตแบบที่ต่างประเทศใช้
อ่า
นั้นหลักการของเราก็คือเราจะให้คาร์บอนไปมันจะดูดซับสารพิษให้ปรับ
อ๋อ
สภาพของลำไส้ให้อย่างนี้กับคนไข้อืม
อ๋อแสดงว่าการที่ท้องเสียแล้วมาปรึกษาเภสัชก่อนเนี่ยคุณก็จะได้รู้ด้วยว่าคุณท้องเสียเพราะติดเชื้อหรือทั่วไปอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า อ่า เพราะอะไร ใช่ อาการมันจะช่วยบ่งบอกได้บางคนเนี่ยคือท้องเสียแบบไหลอย่างเดียวไม่ได้มีอาการปวดท้องเลยไม่มีอาการคลื่นไส้อาเจียนเลยหรืออะไรเลยแค่ไหลเป็นน้ำเราก็จะจ่ายหนึ่งก็คือเกลือแร่เพื่อให้เขาทดแทนสิ่งที่เขาเสียไปอันที่สองก็คือจะให้คาร์บอน
อ่า อ๋อ อืมอืม อืมอืม อ๋อ นี่ความรู้ใหม่เลยนะ
อ่า
เพราะว่าถ้าเกิดเราแบบท้องเสียแล้วอยู่ดีแบบไปซื้อยาอะไรเงี้ยบางทีแบบบางคนชอบมีอย่างนี้
อืม
เพื่อนบอกมาว่าเฮ้ยท้องเสียเหรอกินยาตัวนี้สิดี
อืม อืม
แล้วก็เข้าไปร้านขายยาแล้วก็บอกคุณหมอเลยใช่ไหมขอซื้อยาตัวนี้
อืม อืม ใช่แต่ส่วนใหญ่ถ้าทาง
อ่าบางทีอ่ะลืมบอกอาการ
ใช่จริงๆแล้วเราทางการแพทย์เราไม่จ่ายยาตามคำสั่งของคนไข้อยู่แล้วนะคะเราจะต้องถามก่อนว่าเป็นอะไรมาถึงอยากได้ยาตัวนี้เพราะว่าบางทีเขาวินิจฉัยโรคเองมันไม่ถูกต้อง
อ๋อ ก็จะต้องถาม อืม อืม
นะคะบางคนเกิดจากการท้องเสียแต่ไม่ได้เกิดจากติดเชื้อบางคนอาจจะเกิดจาก เป็นโรคกระเพาะเรื้อรังก็ได้
อืม
บางทีเรากินก็เสียออกมาเลยหรือไม่ก็อ้วกมาเลยนี่คือบางคนก็มีแผลในกระเพาะก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้เกี่ยวกับอาหารเป็นพิษเสมอไป
อ่า อ่า งั้นแสดงว่าถ้าเราจะต้องการไปเที่ยวอย่างเงี้ยอะอย่างที่บอกคือทำไมถึงมี
อืม อืม อืม
list มาว่าเฮ้ยก่อนไปเที่ยวเมืองนอกหรือก่อนจะไปอยู่เมืองนอกยาพวกเนี้ยลองคิดไว้เนาะเพราะว่ามันหาซื้อในร้านขายยายากอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติว่าเป็นไปได้ไหมว่าซื้อยาแก้ท้องเสียติดไว้
อืม อืม ใช่ อ่า อืมได้
อันนี้เป็นยาที่สามารถซื้อเก็บไว้ได้ไหม
ส่วนใหญ่ก็จะให้เป็นตัวคาร์บอนไป
อ๋อเป็นตัวคาร์บอน
อ่าใช่ค่ะคาร์บอนนี้ช่วยได้เยอะนะคะมันดูดซับสารพิษในลำไส้ให้ได้นะคะเพราะว่าในการถ่ายเราจะไม่ให้ยาหยุดถ่ายในโดยปกติแล้วนะคะเพราะว่าในการให้ยาหยุดถ่ายสมมุติว่าคนไข้มีอาการติดเชื้อในลำไส้หรือในทางเดินอาหารเนี่ยมันจะเป็นการกัด
อืม
เชื้อไว้ในตัวของคนไข้อาการจะหนักกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดก็คือปล่อยให้เขาถ่ายออกมาให้มากที่สุดเพื่อขับเชื้อสมมติว่ามีเชื้อแล้วก็จ่ายคาร์บอนเพื่อให้ช่วยปรับสภาพลำไส้ด้วย
อืม อ่า โอเค อันสุดท้ายแล้วค่ะคุณหนุ่ยก็คือในเรื่องของยาแก้แพ้ลดน้ำมูกต่างๆ
อ่า ได้ อ่า
อันนี้แบบเราเหมือนกับว่าจำได้ว่าเวลาเราไม่สบายใช่ไหมเมืองไทยเหมือนว่าแพ้อากาศ
ค่ะ อืม อืม
มันจะมีไอยาแก้แพ้เม็ดเหลืองๆอะค่ะ
อืม
ที่แบบใครๆก็เดินมาถามซื้อยาอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ซึ่งตอนนั้นอะด้วยความที่เราเองก็ติดนิสัยแบบเนี้ยเนาะแพ้น่ะคัดจมูกอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
เราก็อยากจะเดินไปซื้อแต่มันก็ไม่ขายอีกค่ะเพราะว่ามันเป็นยาที่ต้องขอจากหมอเท่านั้น
อืม อืม
เวลาไม่สบายคัดจมูกสิ่งที่เขาให้ที่นู่นก็คือเป็นสเปรย์อะค่ะคุณหนุ่ย
อืม
สเปรย์ฉีดเข้าจมูกไปเลย
อ่าฮะ
แล้วมันก็ไม่ใช่สเปรย์อะไรหรอกน้ำเกลือ
อ่าใช่ใช่ใช่ก็คือล้างจมูกอืม
อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถามนิดนึงว่าเราสามารถพกไปได้ไหม
ยาแก้แพ้ใช่ไหมคะลดน้ำมูกคือจริงๆก่อนดูก่อนว่าแพ้เกิดจากอะไรน้ำมูกเกิดจากอะไรก่อนเนาะแต่ถ้าสมมติคนที่เขาเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วอ่ะเราก็ไม่แนะนำให้กินยาเพื่อที่เป็นการคุมอาการตลอดเวลาเพราะการกินยาตลอดหรือต่อเนื่องนานๆมันก็ไม่ดีแล้วนะคะ
อืม อืม อ่า แต่พวกที่เป็นภูมิแพ้อยู่แล้วเขาต้องมียาของเขาเองอยู่แล้วหรือเปล่า
ภูมิคำว่าภูมิแพ้ก็คือภูมิเราน้อยถูกไหมเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราต้องมองก็คือเราก็ต้องสร้างภูมิตัวเองขึ้นมา
อืม อืม
วิธีที่ดีที่สุดเลยก็คือออกกำลังกายใช่ไหม แต่ถ้าไม่มีเวลาไม่มีเวลาออกกำลังกายเราก็แนะนำตัวที่ปลอดภัยก็คือให้กินวิตามินซี
อ๋อ
หลังอาหารเช้าประมาณช่วง10โมงอ่ะกำลังดีเลยดูดซึมดีมากวิตามินซี1เม็ด1,000มิลลิกรัมหลังอาหารเช้าเกือบทุกวันเลยจะสามารถทำให้ภูมิเราเพิ่มขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นอาการที่จะเกิดภูมิแพ้มันก็เริ่มถี่น้อยลงน้อยลงน้อยลงสุดท้ายเราไม่ต้องพึ่งยาแต่แรกๆเราอาจจะมียาติดตัวได้ยาลดยาแก้แพ้มันก็มีทั้งแบบง่วงและไม่ง่วงนะ
อืม อ่า อืม
เพราะฉะนั้นอ่ะเม็ดเหลืองๆที่พี่นกพูดนะอาจจะต้องกินก่อนนอนอย่างเดียวเพราะมันง่วงเนาะ
อ่า ง่วงแต่มันก็คือเหมือนกับเป็นเม็ดเหลืองๆที่เราคุ้นเคยไงที่เนี่ย
เรา อ่าใช่ งั้นมันก็จะมีแบบที่ไม่ง่วงสามารถกินตอนเช้าเพื่อคุมให้ถึงเย็นได้ด้วยเหมือนกันในช่วงที่ภูมิเรายังไม่สามารถดูแลตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อ่า อ่าเห็นไหมมันต้องมาถามเภสัชไงไม่งั้นเราก็จะรู้เท่าที่เรารู้อะเห็นกันแค่นั้นอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆมันมียาที่แบบ
อืม ใช่ อ่าฮะ
บ่งชี้กว่านั้นหรือว่าแบบดีกว่านั้นตาม option พอดีเลยคุณหนุ่ยสุดท้ายแล้วคือ
เออ เออ
เวลาจะไปเที่ยวยุโรปอะช่วงสปริงอะ
อืม อืม
คนจะแพ้กันเยอะ
รวยเลยขาย 29,000สองแผง
สุดเออใช่ คำถามสุดท้ายแล้วคุณหนุ่ย
อ่ะคำถามสุดท้ายโอเค
ก็คือฝากแฟนๆที่เขากำลังจะไปเที่ยวเมืองนอกค่ะแล้วมันเป็นช่วงสวยที่สุดคือช่วงสปริงแล้วเขาแพ้ที่สุด
อ่า อืมอืม อ
เพราะมันคือืละอองดอกไม้เต็มไปหมดแล้วยาแก้แพ้หาซื้อไม่ได้นะคะที่นู่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงดีอะให้คำปรึกษา
ม อืม อืม
ให้นกด้วยเพราะว่านกเนี่ยแพ้ตลอดคือช่วงสปริงปุ๊บจะเริ่มแล้ว
อืม อืมโอเค
คัดจมูกน้ำตาน้ำหูน้ำตามาเลยแล้วมันไม่มียาแก้แพ้ที่เราเคยคุ้นเคย
อ่า เออ
อ่ะ เมื่อกี้แนะนำไปในเรื่องของวิตามินแต่สมมุติว่าคนที่เขาจะไปเที่ยวอะค่ะมันไม่ได้มีเวลาเหมือนกับว่าต้องมา
อืม มันไม่ทันอ่า
สร้างภูมิอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
คิดว่ามันมียาตัวไหนไหมที่แบบสามารถจ่ายได้โดยเภสัชกรแล้วก็สามารถพกไปได้เพราะมันเป็นฤดูท่องเที่ยวของยุโรปนะช่วงสวยๆอะ
อืม อืมอืมเวลาเราเดินทางไปก็คงประมาณ7
เออ
วัน10 วันเราสามารถที่จะเตรียมยาที่เป็นโรค
อืม
เขาเรียกว่าอะไรโรคส่วนตัวของตัวเองไปได้อยู่แล้วนะคะ
อือหือ
ยาภูมิแพ้ก็เป็นตัวหนึ่งนะคะที่เราสามารถเตรียมไปได้ด้วยเหมือนกัน นั่นอย่างที่แนะนำไปมันก็จะมีตัวที่แบบไม่ง่วงใช่ไหมที่กินสามารถคุมอาการได้จนถึงทั้งวันที่เราได้เที่ยวเลย
อ่า อ่า อ่าฮะ
อันนี้ก็สามารถเตรียมที่ไปได้เหมือนกันนะคะเขาเรียกว่าเป็นยาโรคประจำตัวไง คนที่เป็นหอบหืดก็สามารถเตรียมยาหอบหืดตัวเองไปได้ยาพ่นของตัวเองไปได้คือทุกตัวเนี้ยจะเป็นยาช่วยชีวิตของตัวเองเพราะเราเป็นโรค
อ่าฮะ อ่า
ประจำตัวของตัวเองอันนี้เป็นยาที่เราสามารถที่จะตุนและเตรียมไปได้อยู่แล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะโอเค
อ่าใช่ค่ะ
ก็ แนะนำว่าถ้าเกิดเรารู้ว่าเราเตรียมไปได้อะ
อืม
มาหาเภสัช
ใช่
ที่ร้านก่อนเดินทางดีกว่าเพราะว่ายาพวกนี้คุณไปร้านที่เมืองนอกอะค่ะเขาไม่จ่ายยา
อ่า อ่า อืม อืม
ไม่จ่ายยา
ใช่
เพราะฉะนั้นอืม
นั้นโรคประจำตัวทุกคนเราจะรู้ว่าเราเป็นโรคประจำตัวอะไรใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก่อนเดินทางวางแผนตัวเองนิดนึงหรือไม่ใช่โรคประจำตัวอย่างเดียวนะโรคที่เกิดจากการเดินทางนะคะอย่างเช่นเมารถเมาเรือ
อืม อือหือ อืม
หรือการอาการท้องเสียต่างๆพวกนี้นะคะสามารถเตรียมยาไปได้นะเตรียมตัวไว้อย่างดีก็ดีเหมือนกันนะคะเพราะว่า
อืม
มันจะลำบากอย่างที่คุณนกบอกในการที่เราเดินทางไปในจุดที่มันไม่ใช่ที่ของเราไม่ใช่บ้านของเราอ่าใช่
อืม ใช่ ไม่ใช่ที่ของเราแล้วร้านขายยามันไม่ง้อลูกค้าค่ะมันปิดวันเสาร์อาทิตย์
อืม อืมใช่เออ
อะไรอย่างเงี้ยก็จะยากหน่อยวันนี้ต้องขอบคุณคุณหนุ่ยนะคะร้านห้องยาสาขาในบ้านเกาะจริงๆมีอีกสาขาหนึ่งใช่ไหมตลาดสำเพ็งแต่ว่าสำเพ็งโคราชนะคะ
ใช่ ค่ะ อ่าฮะ <laughs> ใช่ <laughs> ใช่ ค่ะ อ่า <laughs> ใช่
ถ้าต้องการซื้อยาหรือว่ามีคำถามเกี่ยวกับว่าก่อนซื้อยาเนี่ยมาคุยก่อนมาคุยกับเภสัชก่อน
อ่า อืม อืม
วันนี้ที่น้องนั่งถ่ายทำอยู่เนี่ยก็เนี่ยลูกค้าเดินเข้าเดินออกมาปรึกษาคุณหนุ่ยตลอดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาปรึกษาได้ร้านหาง่ายมากแต่ว่าที่จอดรถต้องเดินมาจะดีที่สุดนะคะถ้าเกิดสาวๆโคราชฝากร้านนี้ไว้ด้วย
อืม อืม <laughs> ใช่ได้ช้อปปิ้ง อ่าใช่
วันนี้ขอบคุณมากสำหรับเวลาหนุ่ยแล้วก็
ค่ะยินดีค่ะอ่า
ไปช่วยจัดยาให้เราคือยาที่ตั้งใจจะซื้อไปสุดท้ายอ่ะมันมีทางเลือกที่ดีขึ้นเวลาได้มาคุยกับเภสัชวันนี้ขอฝากคลิปนี้ไว้สำหรับสาวๆที่กำลังจะย้ายสำมะโนครัวไปอยู่ต่างประเทศหรือแค่ไปเที่ยวยุโรปหรือแค่ไปเที่ยวต่างประเทศก็ตามอะค่ะบางทียามันก็คือสิ่งที่เราควรจะเตรียมพร้อมสำหรับตัวเองเนาะมันเป็นเรื่องของความเตรียมพร้อม
โอเค <laughs> อ่าฮะ อ่า อืม อืม อืมใช่
ขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ยินดีค่ะ